จีนเตรียมเปิดประเทศยกเลิกมาตรการกักตัวผู้ที่เดินทางเข้าจีน มีผลตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมนี้ หลังจากบังคับใช้มาตรการดังกล่าวมานานถึง สาม ปี เพื่อสกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จนส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน การท่องเที่ยวไทยจึงได้อานิสงส์โดยตรงจากการเปิดประเทศของจีนในครั้งนี้ ซึ่งหุ้นสายการบินเป็นหนึ่งในกลุ่มที่จะได้ประโยชน์โดยตรง เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าหุ้นสายการบินอย่าง AAV กับ บี เอ จะน่าเข้าไปลงทุนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น ภายหลังไทยกลับมาเปิดประเทศเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน มีโอกาสที่ยอดรวมในปี หกห้า จะแตะ สิบ ล้านคน ทั้งนี้นักท่องเที่ยวจีนคือเงื่อนไขสำคัญของการท่องเที่ยวไทย จะเห็นว่าก่อนโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวจีนเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด ล่าสุดจีนประกาศเปิดประเทศเร็วกว่าคาด จึงคาดว่าจะส่งผลดีโดยตรงต่อการท่องเที่ยว โดยเฉพาะหุ้นสายการบินที่ได้ประโยชน์ทั้งขาเข้าและขาออก หุ้นสายการบินเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรง จึงได้รับอานิสงส์จากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว จะเห็นว่าราคาหุ้นทั้ง AAV กับ บี เอ พลิกเป็นขาขึ้นมานานแล้ว ด้านผลการดำเนินงานทั้ง AAV กับ บี เอ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา โดนผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตโควิด สิบเก้า จนขาดทุน และแม้ล่าสุดรายได้หลักจะเริ่มดีขึ้นภายหลังการเปิดประเทศ แต่กลับโดนเงินบาทอ่อนค่ากดดัน ทำให้มีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน สำหรับความน่าสนใจของหุ้นสายการบิน เริ่มที่ AAV ถูกคาดว่าในไตรมาสที่ สี่ ปี หกห้า จะพลิกเป็นกำไรรายไตรมาสครั้งแรกในรอบ สิบห้า ไตรมาส และถูกปรับประมาณการกำไรปีนี้ดีขึ้น มีโอกาสพลิกเป็นกำไรสุทธิ ภายหลังจีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาด โดยในเดือนมกราคมจะได้อานิสงส์จากเทศกาลตรุษจีนอีกด้วย ส่วน บี เอ คาดว่าในไตรมาสที่ สี่ ของปี หกห้า จะขาดทุนลดลงต่อเนื่อง ทั้งผลดีจากช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยว และแนวโน้มเงินบาทแข็งค่า ที่จะช่วยให้มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ขณะที่ปีนี้มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิ โดย บี เอ เตรียมพร้อมกลับมาเปิดเส้นทางการบินเพิ่มเป็น สามสิบ เส้นทาง ใกล้เคียงกับก่อนโควิด สิบเก้า ที่มี สามสิบสี่ เส้นทาง ขณะที่ความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า Price per book พบว่าราคาหุ้นที่ขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ราคาหุ้น AAV แพงมากแล้ว พอล่าสุดเทรดที่ค่า Price per book สูงถึง หกจุดเจ็ด เท่า มากกว่าก่อนโควิด สิบเก้า กว่า สาม เท่าตัว ส่วน บี เอ ค่า Price per book ก็ขยับขึ้นมาเทียบเท่าก่อนโควิด สิบเก้า ที่ระดับ หนึ่งจุดหก เท่าแล้ว ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus เสียงแตกมีทั้งแนะซื้อ ถือ และให้ขาย โดย เอ เอ วี ราคาหุ้นเต็มมูลค่าไปแล้ว ส่วน บี เอ เหลืออัพไซด์เล็กน้อยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้หุ้นสายการบินอย่าง เอ เอ วี กับ บี เอ มีโมเมนตัมการฟื้นตัวที่ดี โดยเฉพาะภายหลังการเปิดประเทศเร็วกว่าคาดของจีน แต่ด้วยราคาหุ้นที่ขยับขึ้นมาก่อนหน้า จนอยู่ในโซนค่อนข้างแพงแล้ว ดังนั้นการเก็งกำไร เอ เอ วี กับ บี เอ จึงน่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง